เอา ถ่ายรูปให้เพิ่นกันพี่น้อง
นี่เด้
นี่ ไหน จะไปกินมันถึงเหรอ
เด็ดเอาจักง่าบ่ ถ่ายงาน
เอา <laughs> เซียนแต้วมื้อนี้ มาเลาะท่ง นี่พี่น้อง เพิ่นอยากได้รูป
งามอยู่บ่
อีก นี่เอาออกก่อนซะ คัตเตอร์ก็ถิ่มไว้ นี่ หนึ่ง สอง สาม สวย หนึ่ง สอง สาม สวย นี่
ประมาณนี้ได้ไหม
ได้ หนึ่ง สอง สาม สวย พี่น้อง
<laughs> ได้มางาหนึ่ง
เอาอีก เอาชัด
งามบ่ครับ
งาม สวย
สวยแบบไหนครับ
สวยเต็มจอ <laughs> นี่ครับพี่น้อง หมากค้อ หมากค้อ ทางบ้านพี่น้องเอิ้นว่าหมากหยังนี่ นี่ อู้ ส้ม หมากลำไยโคก หมากลำไยท่ง อื้อหือ ส้ม <laughs> พี่น้องเคยกินบ่ครับ นี่ครับ ยังทันได้หุ้มเม็ดปานใด ภาษาบ้านๆ ก็ยังว่าบ่ทันได้สุก ยังอ่อนๆ อยู่นี่ แต่ว่าส้มแล้ว ส้มคัก มารอบหน้าต้องหาพริกเกลือมาแล้ว อื้อหือ มันดกคักพี่น้องปีนี้ หมากค้อดกคัก ก็สิแอคท่าแน่ พุ้น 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 <laughs> ดกคักพี่น้องพุ้น แจพุ้นก็มี เต็มต้นหมากลำไยโคก อยากออกเปรี้ยวๆ แน่ นี่ครับพี่น้อง พุ้นเต็มต้น สุมใดก็มีเด้ ง่าใดก็มี นี่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ้านเฮา อยู่ง่ายกินง่ายคือว่าหั่นแหละครับ มันอยู่ยากกินยากก็บ่มีแนวกินให้อยู่ บ่มีแนวกินให้กิน แต่ว่าก็อยู่ง่ายคือเก่า <laughs> อีหยัง อีหยังวะ <laughs> พี่น้อง ง่านี่น่าสิตึงแน่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเบิดไปหลายหน่วยแล้ว <laughs> พี่น้อง พี่น้องเบิดคลิปได้มื้อนี้
พี่น้องกันเนาะ อิหยังพ่อ
ยุง <laughs> ยุงตอมมาเลย ยุง นี่ครับ บรรยากาศมาฝากตอนพี่น้องคือเก่าและเหมือนเดิม ท่งไฮ่ท่งนา สำหรับคลิปนี้ต้องลาพี่น้องไปด้วยหมากค้อครับ ซุมหมากค้อ พามาเลาะท่ง ไลฟ์สดลงยูทูบไปแล้วครับ พุ้น อัปเดตก่อนเด้อเพิ่นว่า อัปเดตผลงานก่อนเด้อ พุ้น <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ที่เข้ามาช่วยร่วมงานบุญมื้อนี้ครับ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรีดิ์ มีแต่รวย มีแต่รวยนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แวดแวด สวัสดีจ้าอยู่บ่
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีเพิ่นแน่